ครับสวัสดีครับเพื่อนๆพรสงค์ ชวนชมพระ ทรัพย์ของข้าพเจ้าได้มาด้วยความบริสุทธิ์ ขอบูชาพระพุทธถวายพระสงฆ์ จิตใจจำนงมั่นคงต่อพระนิพพาน ขอให้พบดวงแก้วขอให้แคล้วหมู่มาร ขอให้พบพระสิอานในอนาคตการนี้เถิด ครับ สวัสดี ทุกท่านเลยนะครับ วันนี้เป็นวันอาทิตย์ หยุดพักผ่อน สบายจิตสบายใจนะ ทำอะไรก็ได้ให้ร่างกายสดชื่น <laughs> อ้าวนะครับ พักผ่อนเยอะๆนะ เช้าทำบุญใส่บาตรขึ้นมาก็ขึ้นมานี่แหละ ใส่บาตรพระเสร็จก็ได้เวลาวันนี้อ้าวคนหุงข้าวหมามาแล้วตามปกติ หายป่วยผัวก็หายป่วยภรรยาสามีก็หายป่วย เขาก็มาหุงข้าว ตามปกติเราก็ขึ้นวีขอเวลาก็15 นาทีเว้ย มาถ่ายทำพระหน่อยให้เพื่อนๆฝูง ไปรับชมกันเราก็ว่างั้นนะ ตาม ความตั้งใจ ของเรานั่นแหละนะ มีความตั้งใจยังไงก็ทำไปตาม ที่เราเคยทำไว้นะ ได้พูดคุยกันบ้างได้ถ่ายทอด ความคิดเห็นไม่ใช่ความรู้ความรู้ผมมีไม่มีน้อยนะ ก็เรียกเกี่ยวกับเรื่องงานบุญงานกุศล นะส่วนมากผมจะศึกษากับพระ มาพูดออกไปแล้วก็เดี๋ยวชาวบ้าน ไม่เชื่อไม่หมดความศรัทธา เราพูดจากใจจริง คือหนึ่งไม่ประมาท ในการทำบุญเขาบอกอยู่แล้วนะ ความสมไม่ประมาท การทำบุญ องค์แรกที่กล่าวสวยดีนะเกินนะ พิมพ์ใหญ่วัดระฆังโฆสิตาราม อ้าวนี่ก็เป็นอย่างนี้แหละ แต่วัดระฆังทั้งนั้นนะที่ถ่ายเนี่ยนะ เป็นพระที่อยู่ใน ทำการพิธีปลุกเสกในรัชกาลที่4ทั้งนั้นน่ะ เจ้าพระคุณสมเด็จเป็นประธานพิธีปลุกเสก มีผงสมเด็จของเยอะแยะหมดเลยนะมากมาย นะก็ทำให้ดู ศักดิ์สิทธิ์แล้วก็ขลัง องค์ที่สองนี่ก็ดูดี อ้าวหลังร่อนด้วยเอาเนี่ยเอาหลัง เนี่ยนะ สวยงามทุกองค์แหละครับพระพรสงค์ จัดไปนะ การทำบุญนะ นี่อ้าวนี่วัดระฆังโกสิตารามพิมพ์ใหญ่ เกตทะลุซุ้มวันนี้ไม่ต้องไปเล่าเรื่องทำบุญแล้วเล่าถึงเรื่องพระดีกว่านะ พิมพ์ใหญ่นิยม เกตทะลุซุ้มอย่างนี้ราคา นะไม่ต้องพูดถึงกัน นะถ้าอยู่กับเซียนใหญ่ก็ เป็นล้านดิ เอา อยู่กับเราราคาเป็นพันก็พอแล้วอ้าว มาอีกองค์แล้วพิมพ์ใหญ่นิยมอีกแล้วนะ สวยงาม เนื้อแต่ละเนื้อแตกต่างกันนะ แต่พระในยุคเดียวกันทั้งนั้นฮะ <laughs> พรสงจับให้ดูแปลกๆพิมพ์ใหญ่นิยมนะอ้าวสวยงาม อ้าวพูดอีกทีก็ได้นะ บุญไม่มีขายอยากได้ก็สร้างกันเอาเองมีมากทำมากมีน้อยทำน้อยไม่ทำแค่คิดกุศลก็เกิดแล้วนะ ทำบุญใส่บาตรตื่นขึ้นมาให้ได้พบเห็น อ้าวนี่พิมพ์ ใหญ่เหมือนกันนะเกตเอียง ซุ้มเอียงนะอ้าวเนี่ย ทำบุญใส่บาตรเสร็จก็เนี่ยนี่ขึ้นมานะ เอาละเป็นทุนไว้ก่อนละนะ อายุป่านนี้แล้วไม่รอให้ใครมา ชักนำไม่รอให้ใครมาแนะนำละ เช้ามาไม่ต้องว่า อะไรกันเลยนะ ข้าวถ้วยแกงถ้วยขนมถ้วยแต่ผมทำ3 องค์อะทุกวันแหละถวายพระคุณเจ้า เพราะเราตั้งกติกาไว้อย่างนั้น ธรรมดาจะ5 องค์นี่พระหายไปไหน2 องค์ก็ไม่ดูเขาบอกเข้าพรรษาพระไม่มา เอาไม่เป็นไรแล้วแต่มาเท่าไหร่เจอเท่าไหร่ก็ใส่เท่านั้นฮะ ทำไปเรื่อยๆปีหนึ่งก็ดูเยอะเหมือนกันนะทำทุกวันทุกวัน นี่3 เดือนยังไม่เคยขาดเลยบางทีนะ สามบุญใส่บาตร บำรุงพระศาสนาโอ้ มันก็งามหลายแท้อยู่เนาะ ทำบุญกับพระพุทธศาสนาพุทธ พูดถึงเรื่องพระนี่ไม่ต้องกลัวแล้วนะแต่ละองค์นะ ไม่อายขายหน้าใครละ งัดมาแต่ละองค์นี่แม่งามหลายแท้ๆ แต่ว่าคุณเอ๋ยเนี่ยองค์นี้เนี่ยเอาพิมพ์ใหญ่ ที่2เอานี่หลัง รอยปาดด้วยเอา ทำบุญใส่บาตรบำรุงพระศาสนา ข้าวถ้วยแกงถ้วยขนมถ้วยมันก็ถามว่าพี่พระอรหันต์ ก็พระในบ้านไงชาติตอนนี้มันจะมีเหรือพระอรหันต์ เราไม่เคยเห็นนะเกิดมาไม่เคยเห็นพระอรหันต์เหาะได้หายตัวได้ไม่เคย ก็มีพระในบ้านไงพระอรหันต์ พระอะไรล่ะพระคุณพ่อพระคุณแม่ไง แหมบางคนเกิดมาป่านนี้ยังโง่อยู่ ขออภัยนะจะว่าโง่แล้วเกิดมายังไม่รู้อีกนะ เนี่ย เขาไม่รู้จริงไม่ได้ศึกษา ฐานแซมนะ พิมพ์ใหญ่นิยมฐานแซม พระคุณพ่อพระคุณแม่ นะไม่มีอะไรจะมาเกินแล้วเป็นตัวเป็นตนได้มีกินมีใช้ ทุกวันเนี่ยนะจะไปไหนมาไหนได้ก็เพราะคุณพ่อพระคุณแม่เนี่ย วันนี้พรุ่งนี้ก็เป็นวันแม่แล้วนะพระราชินี พระพันปีหลวงนะเอา วันนี้ก็เป็นวัน ที่11เอานะ ที่12เนี่ยทุกปีนะเมื่อก่อน สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่9อยู่เนี่ยก็จะจัดวันพ่อวันแม่นะ แต่ก็บางที่เขาก็ยังให้ความเคารพกันอยู่นะ บ้านพรสงฆ์จะขายธงชาติโอ้ยเขาก็มาซื้อกัน ธงพระราชินีเขามาซื้อกันเยอะแยะไปหมด ติดหน้าบ้าน นะเพื่อเป็นการเฉลิมฉลองอ้าว เนี่ยก็เป็นอย่างเนี้ย เนี่ยจะว่า ไม่ศักดิ์สิทธิ์ไม่ขลังก็ไม่ได้นะ วันแม่ พระราชสำนักพระราชวังเขาก็เปิดให้ลงนะ ลงทะเบียนราษฎร์ลง อะไรต่ออะไรนะให้ลง ไปถวายพระพรท่าน ก็ดีเหมือนกันนะทำให้คนเรามีความ กตัญญูกตเวที นึกถึงคุณพ่อคุณแม่นะ ท่านให้จัดวันแม่ก็เพื่อให้เรา นึกถึงวันแม่นะ แม่อยู่ไหนบางคนลืมแม่เลยไปไหนมาไหนก็ไม่รู้ นะทิ้งพ่อทิ้งแม่อยู่บ้านนอก พ่อแม่ก็ตัวเรากลับอย่าคิดว่าท่านไม่คิดถึงเราคิดถึงเรานะ พ่อแม่เนี่ยคิดถึงลูกตลอดเวลาเลย เฝ้ามองเนี่ยสงกรานต์ปีใหม่ ลูกคนนู้นก็กลับมา ลูกคนนี้ก็กลับมาบ้านข้างเคียงมาหมดทำไมลูกเราไม่มาวะ เนอะ เดี๋ยวนี้ไม่ยากนี่มีเบอร์โทรศัพท์ มาไม่ได้จริงงานก็ไม่ให้หยุดก็โทรไปหาแม่แม่จ๋าหนูติดงานนะ เดี๋ยว2 วันก็ วันนี้เป็นวันโกนด้วยนะพรุ่งนี้เป็นวันพระเดี๋ยววันสมณะ2 วันก็เสร็จจากงานก็จะแวะเข้าไปนะแม่นะไม่ต้องให้ แกสบายใจโทรไปหาก่อนก็ได้แล้ว มันจะเป็น ให้แกเฝ้ารอนะ แม่คือ พระอรหันต์ แม่มีพระคุณอุ่นในหัวใจโลกนี้ไม่มีแล้วใคร เปรียบเหมือนดังแม่แม่เพลงเขาร้องไว้นะ โอ้โหเมื่อก่อนผมร้องจังเลย นะ พระคุณของแม่อยากแท้เปรียบปรานแม่ทุกแม่ทรมาน แม่สมสารเนื้อเพียงใดๆ อยากใดในหาจะมาเหมือนแกได้ไง เทินโคตรทุนไว้ เนื้อใดๆพระคุณของแม่ ของแม่เขาร้องพรศักดิ์เขาร้องดี เขาร้องดีๆตายหมดแล้วนะ ร้องเพลงดีพรศักดิ์ส่องแสงสายยันสัญญายอดรัก ไปหมดแล้วเพลงดีๆงั้นนะไวยพจน์แม่จ๋าแม่แม่ เวลาเขาจะบวชนะ แม่จ๋าแม่แม่โอ้แม่แม่ก็ร้องโอ้แม่ จ๋าคิดขึ้นมาน้ำตาไหลอีกลิ้นลวง ฟังแล้วจุกในอกนะ ถึงพ่อแม่เราจะไปสวรรค์แล้ว เราก็จุกในอกอะ ไม่เป็นไรทำบุญตรวจน้ำแผ่เมตตาไปให้ท่านได้นะ ไม่ยากอะไรนะ จะไปสวรรค์แล้วก็ เราก็ทำบุญตรวจน้ำแผ่เมตตา ทำบุญที่ส่งกุศลไปให้ ผู้ที่ล่วงลับไปแล้วอย่าไปยากอะไรนะ ไม่ใช่เรื่อง ยากอะไร นี่นึกถึงเมื่อไหร่ก็ทำบุญให้เมื่อนั้นเลย มีมากทำมากมีน้อยทำน้อยตั้งใจทำไปให้ กับคนที่เรารักที่เราเคารพนับถือ กับคนที่เราบูชาฮะ ไม่ยากอะไร ก็เท่านั้นเองก็จบเรื่อง วันแม่ ก็โทรไปหาแม่กัน บ้างนะแม่จ๋าทำอะไรอยู่ แม่ทำอะไรนะแม่เนี่ยว่าไป พ่อด้วยนะพ่อจะเสียใจเอา ทั้งพ่อทั้งแม่ได้ทั้งคู่ พ่อ ก็คือพระอรหันต์อีกองค์หนึ่งนะ พ่อแม่ เนี่ยก็เกิดจาก เรา เคารพนับถือ พ่อแม่ด่าเนี่ยนะ ที่ใครทำไม่ดีไว้กับแม่เนี่ยโอกาสดีๆแล้วนะ มะลิตักพวง ธูปที่เอาข้างหลังมีตาดีเนี่ย ธูปเทียนแพนะ ไปขอกราบขอขมาอภัยท่านนะ ที่ทำไม่ดีพ่อแม่แช่งใครเนี่ยมันเสียหายนะพ่อแม่ว่าใครเนี่ยโอ้โหจะไม่มีความเจริญรุ่งเรืองเลย ทำมาหากินไม่ขึ้นเลยถ้าพ่อแม่ชมคนนู้นชมคนนี้นะดีกว่าใครชมร้อยเท่าพันเท่าอีกนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยพระคุณแม่เนี่ย ยามอยู่ก็ดูแลท่านซะนะ จากไปอย่าไปเคาะอยู่ข้างโลงแม่แม่แม่กินข้าวกินน้ำหมูไม่ได้กินแล้ว คุยกันสับเปลือแล้วบอกไม่ได้กินนะ นอกจากทำบุญใส่บาตรไปให้นะพี่พรสงฆ์ว่างั้นนะ ตายไปแล้วจะกินอะไรเขาบอกเนี่ยเขาเปรียบเทียบให้เรารู้ว่า เอาข้าวไปให้ผีที่ตายอยู่นะใหม่ๆนะ เขาบอกเนี่ยกินไม่ได้นะคนที่มาในงานเขาบอกกินไม่ได้หรอกเนี่ย เอากลับไป เนี่ยหาข้าวเขาป้าให้พ่อแม่กินเนี่ยที่อยู่ที่บ้านนะ หรือคนที่เรารักก็กินนะได้ทุกคนแหละเขาว่างั้นนะ ได้กินแต่อยู่ที่วัดเนี่ยไม่ได้กินละเนี่ย เดสมอลเล่แล้วจะไปกินได้ไงนะภาษาเราก็เรียกเดสมอลเล่หรือว่าล่วงลับไปแล้ว ดับขันไปแล้วนะ กินไม่ได้ได้แล้วจะได้ไงก็ทำบุญใส่บาตร เมื่อวานเขามาปรึกษาผมจะทำบุญให้สามีเขา100 วันบอกไม่ยากอะไรนี่ พระไตรจีวรบาตรตาลปัตรทุกอย่างหมดสังฆทานของเปรี้ยวหวานที่สามีชอบก็ทำไป พระอีกองค์หนึ่ง ได้ทำไปเลย ไปได้100 วันได้รับไปแล้วจาก100 วันไปแล้วนี่ไม่รู้แล้วนะไปแล้วนะ ทำดีก็ได้ไปอยู่บนฟ้าบนสวรรค์ทำไม่ดีก็ ไปอยู่นรกหมกไหมนี่ก็ทำได้ฮะคนที่อยู่ก็ ไม่รู้เขาจะยังไง ก็ทำไปให้เขานะ ความที่ความรักความเสน่หา อ้าววันนี้พรุ่งนี้เป็นวันแม่วันนี้เป็นวันโกนพรุ่งนี้เป็นวันพระด้วยนะ ทำบุญใส่บาตรข้าวถ้วยแกงถ้วยจะเดินทางไปไหนก็ ตกลงปลงใจให้ดีนะเดินทางไปหลายวัน เขาหยุด3 วันนะ เสาร์อาทิตย์จันทร์นะหยุดตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะ เพราะฉะนั้นก็ท่านจะไปไหนก็ ให้ ระมัดระวังในการเดินทาง แต่ผมก็จะไปโคราชเขาวันนี้นะ ไปงาน ศพเหมือนกันเนี่ยเอา วันนี้ขอทุกท่านโชคดีมีความสุข กินอะไรสมความมุ่งมา่ปรารถนาไม่ต่ำกว่าคนไม่จนกว่าใคร ให้ร่ำให้รวย มีเงินทองมากมาย อย่าลืมนะครับโทรไปหาคุณแม่ ใครคิดไม่ดีคิดร้ายต่อแม่เคยว่าแม่ไว้อะไรไว้ไปขอโทษขออภัย ดอกไม้ธูปเทียนเทียนแพนะไปกราบเท้าท่านสักครั้งหนึ่งนะแม่ทุกคนให้อภัยเราทุกคนเนี่ยนะ แม่ไม่เคยคิดว่ารังเกียจลูก แม่ไม่เคยคิดจะทำร้ายลูก บางครั้งเราอาจจะคิดไปเองหาว่ารักลูกไม่เท่ากันแม่เขาจะสงสารคนที่ ไม่ค่อยลูก5 คนเนี่ยไอ้คนไหนที่ทำมาหากินไม่ขึ้นไอ้คนไหนที่ อดอยากคนไหนที่ยากจนแม่ก็จะสงสารคนนั้นน่ะไอ้คนที่มีกินแล้วรวยแล้วเนี่ยแม่เขาก็เฉยๆ มันเอาตัวรอดแล้วแม่ก็คิดอยู่ในใจนะท่านเป็นพ่อเป็นแม่คนท่านก็ต้องคิดเหมือนกันเนี่ยแหละนะ คิดอยู่ในใจ ว่า ไอ้คนนี้มันเอาตัวรอดแล้วไอ้คนที่1เอาตัวรอดคนที่2เอาตัวรอดไอ้คนที่3ยังเอาตัวไม่รอดไอ้คนที่4เอาตัวรอดไอ้คนที่5ตัวรอดแล้วไอ้คนที่3เนี่ยยังลุกคุกคานเลยลูกมันก็เยอะแม่ก็สงสารคนนั้นเนี่ยคนที่3คนอื่นๆเขาก็รักเท่ากันเนี่ยนะ เอาวันนี้ขอทุกท่านโชคดีมีความสุขคิดอะไรสมความมุ่งมั่นปรารถนา ไม่ต่ำกว่าคนไม่จนกว่าใคร แม่คือพระอรหันต์ในบ้าน ขอทุกท่านชมรายการพรสงฆ์แล้วอย่าลืมโทรศัพท์ไปหาแม่ พูดคุยกับแม่หรือมีตังโอนเข้าบัญชีแม่บ้างตอนนี้ท่านก็มีความสุขแล้วนะคุณแม่อยู่กับบ้าน คนเราอะน้ำตาไหลไม่ไหลออกมาหรอกไหลอยู่ในอกจุกอยู่ในอก เพื่อถึงลูกคนนั้นลูกคนนี้ให้ตังค์เนี่ยคุณแม่นี่จุกอยู่ในอก ร้องไห้ก็ร้องไม่ออก แต่จะ น้ำตาไหลอยู่ในอกแหละนะคนที่เป็นพ่อเป็นแม่จะรู้ดี มีความสุขมากๆนะครับร่ำรวยด้วยกันทุกคนนะครับสวัสดีครับ